แล้วเรื่องที่จะทำเป็นไงบ้างวะ
เรียบร้อย รับรองว่าต้องเซอร์ไพรส์แน่นอน
หัวหน้าพลอย ผมเจอสิ่งนี้ในกระเป๋าคุณ
คือเมื่อครึ่งปีก่อนเนี่ยผมเอาเงินก้อนหนึ่งไปให้คุณพลอยเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยปิดโปรเจกต์นี้แต่ผมก็โดนเขาปฏิเสธมาแล้วบอกว่าอย่าทำแบบนี้ที่ทำงาน หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็โทรมาหาผมว่าให้ผมเนี่ยพาไปช้อปปิ้งกระเป๋าแล้วก็บอกให้เอาเงินเนี่ยใส่กระเป๋าใบนั้นไป
มันจริงใช่ไหมหัวหน้าพลอย
มันไม่จริงอยู่แล้วค่ะ นี่มันการละครชัดๆอะ นี่ทุกคนดูไม่ออกเหรอคะ
เอาเป็นว่าที่เหลือให้คุณปั๊บจัดการต่อแล้วกัน ส่วนหัวหน้าพลอยคุณพักงานก่อน
แต่ฉันไม่ได้ทำจริงนะคะบอส
เอกสารที่เกี่ยวข้องกับผู้จัดการม่อนวางไว้บนโต๊ะให้แล้วค่ะ กองนี้สินะ เยอะจังวะ สู้เว้ย